สวัสดีครับผม Boy Excavators นะครับ มาดู น้องๆพี่ๆอัดจระบีหน่อย ใช้บลูทูธหรือเปล่า
ครับผม
ใช้บลูทูธหรือเปล่า
อ๋อใช้บ้างเป็นบางเวลาครับ
<laughs> ใช่แล้วแล้วแล้วใช้บลูทูธหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อบางผมอัดอัดทุกวันนะอัดทุกวัน
<laughs> ไม่น่าจะใช้บลูทูธหรือมั้งดูแล้วเนี่ย
เปลี่ยนบลูทูธจะได้เปลี่ยนลูกใหม่
โอ้สะอาดมากเลยนะเนี่ย อ๋อใช้เป็นจระบีหลอดเหรอ
ใช้บลูทูธจะเปลี่ยนบูทใหม่ไปแล้วพี่
นี่นะครับ <laughs> รถเรากี่ชั่วโมงเนี่ยคันนี้
สาม
สามพันหนึ่ง
ขับต่อ
คลิปอยู่เลย เนี่ยเลิกงานเราก็ต้องอัดทิ้งไว้นะครับถ้ามีเวลานะเช้ามาเราก็ลุยงานเลย เพราะบางทีในเช้ามาแล้วมันร้อนอากาศมันร้อน อัดแล้วมัน ซานี่นะ บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม สามพัน ชั่วโมง รุ่นนี้ยี่สิบตันนะทุกคน เครื่อง Mitsubishi ซี เอ็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดแรงม้า ดูช่วงล่างนะครับ สามพัน ชั่วโมง กริบกริบ จระบีทิ้งไว้ตอนเย็น ฮะ อะไรอะ
ใช้บลูทูธมันก็จะแห้งๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ <laughs> เราใช้บลูทูธจะแห้งอย่างโอ้อัดตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ โอ้รุ่นนี้ก็อัดตรงนี้เหรอ โอ้นี่ฟันยังเป็นตราซานี่อยู่เลยเนี่ย
เปลี่ยนกี่ใหม่เลย
เอากี่ใหม่เหรอ
ใช่ครับ
กี่เดิมเป็นไง
ไอ้ตูดทะลุ ตูดรั่ว
เหรอ ทำไมทะลุเร็วจัง
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานเนี่ยครับสีมัน
อ๋อ ประกันเหรอ
ลอง
ประกันเหรออยู่ในประกันเหรอ
เขาแถมให้
เขาแถมให้อ๋อ โอ้ซานี่บริการดีนะเนี่ย
เล็ก เล็กกว่าลูกเก่าหน่อยลูกเก่าน่าจะ ศูนย์เก้าสามนี่อันนี้ศูนย์จุดเก้า
ศูนย์ ใช่ใช่ ของมากับรถ ศูนย์จุดเก้าสาม นี่ก็อยู่คู่กับโกเบกับซอยยิกกันสิ กี่เล็กลงแล้ว
ใจพี่ ตักแทบไม่ทันก็เลยนะ
ตักเลยไม่ทันเลย นี่นะแต่ง วัยรุ่นขับก็จะชอบแต่งเนี่ย เมื่อก่อนผมก็จะแต่งแบบนี้แหละแต่ว่ามันเหนื่อยตอนล้างนะผมก็เลยถอดออก ข้างในเขาก็จะ สะอาดนะ มันมีที่ ใส่รองเท้า ตัวนี้เป็นจอใหญ่นะครับจอทัชสกรีนนะเป็นจอเหมือน iPad อะนะฮะ ข้างใน สามพัน ชั่วโมง ยังสีตัวเดินยัง ดำอยู่เลย โอ้นี่ก็นี่ก็เช็ดจระบีนะฮะ
ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
นี่ก็โกเบ <laughs> โอ้ยให้เหลือบ้างเถอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่าไม่อัดจระบีเนี่ย
เวลานั่นเราจะมองมองมองใหม่ๆเนาะ
โอ้ดูดิ ไม่มีเลอะเลย <laughs> กี่ชั่วโมงแล้วพี่คันนี้
สี่พันสามร้อย
สี่พันสามโอ้ ใหม่เลย
เราดูแลตั้งแต่ป้ายแดงไงมันมันก็เลยแบบว่าใหม่ตลอด
ครับ มือแรกเลยใช่ไหมเนี่ยมือ
อ่ะ
ขับขับตั้งแต่มือแรกเลย
อ่ามือมือแรกเลย
อ๋อใช่รถ รถมือเดียวเนี่ยคือเราแบบยังไงภูมิใจที่จะได้ดูแล
อืม ใช่ครับ พอเราเช็ดเงี้ยเราดูแลเงี้ยพอเรามองเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นรถใหม่ตลอดไง
<laughs> ใช่
ครับ ประมาณปีกว่าละ
ปีกว่า มิชลิน รถใหม่มันอะไรอะไรมันก็ดีนะฮะขับนิ่มสบาย แอร์เย็น ไม่ต้องกลัวเสียขับอย่างเดียว ดูแลเรื่องอัดจระบีเช็คน้ำ ดูเป็นบางวัน <laughs> ช่วงล่างใหม่ๆเนี่ยเดินลุยเลนหรือว่าลุยบ่อเก่าบ่ออะไรไม่ต้องไปกลัว โซ่จะตก <laughs> รุ่นนี้เป็นอ่า เอส เอ็ม นะครับ เป็นรองท็อปนะ จะไม่มี อ่า ตัวดูดน้ำมันนะฮะ จะไม่มี ไฟท้ายก็จะไม่มีเบาะก็เป็นเบาะธรรมดา เบาะสปริงธรรมดา ไม่ใช่เบาะลมนะ วันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลย ปรับ เปาะแปะเปาะแปะเลย อ้าวแล้วหมวกกันน็อกมาไง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สายจกด้วยนะฮะ ว่าไงเนี่ย